สวัสดีค่ะค่ะพบกับผอ.น้อยผอ.กองสวัสดิการสังคม สังกัดเทศบาลตำบลบ้านด่านอำเภอบ้านด่านจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะวันนี้ผอ.น้อยมีเรื่องที่จะมาประชาสัมพันธ์ในเรื่องของการลงทะเบียนผู้สูงอายุ การลงทะเบียนผู้สูงอายุกรณีท่านที่ได้ลงทะเบียนผู้สูงอายุไปแล้วนะคะ ลงไปแล้วจะเริ่มได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุในช่วงเดือนไหนค่ะ ก็มีอยู่ท่านหนึ่งค่ะท่านสอบถามผอ.น้อยเข้ามา ท่านบอกว่าท่านเกิดวันที่หนึ่งเกิดวันที่หนึ่งมิถุนายนสองห้าศูนย์แปดลงทะเบียนผู้สูงอายุไว้แล้วเมื่อคราวปีงบประมาณสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดค่ะปีงบประมาณสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดซึ่งจะเริ่มตั้งแต่เดือนตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกจนถึงวันที่สามสิบ กันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดค่ะลงในช่วงปีงบประมาณสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดช่วงนั้นจะเปิดลงทะเบียนผู้สูงอายุสำหรับท่านที่เกิดก่อนวันที่สองกันยายนสองห้าศูนย์แปดนะคะค่ะท่านสอบถามมาว่าเอ่อท่านเกิดวันที่หนึ่งมิถุนายนสองห้าศูนย์แปดท่านจะเริ่มได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุในช่วงเดือนไหนค่ะวันนี้ผอ.น้อยมีคำตอบให้เลยนะจ๊ะค่ะสำหรับท่านที่สอบถามมาค่ะตามระเบียบก็คือระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยหลักเกณฑ์การจ่ายเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกซึ่งระเบียบดังกล่าวมีผลบังคับใช้ มีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่สิบสองสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกที่ผ่านมานะคะตามระเบียบก็คือท่านอายุครบหกสิบปีในช่วงเดือนไหนเดือนถัดไปท่านก็จะเริ่มได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุยกเว้น ยกเว้นท่านที่เกิดในวันที่หนึ่งนะจ๊ะหากท่านมีอายุครบหกสิบปีในวันที่หนึ่งในเดือนที่ท่านเกิดท่านก็จะเริ่มได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุตั้งแต่เดือนที่ท่านอายุครบหกสิบปีบริบูรณ์เป็นต้นไปนะจ๊ะมาเข้าสู่คำถามสำหรับท่านที่สอบถามมาก็คือท่านบอกว่าท่านเกิดวันที่หนึ่งมิถุนายนสองห้าศูนย์แปดลงทะเบียนผู้สูงอายุไปแล้วเพราะฉะนั้นค่ะท่านจะอายุครบหกสิบปีบริบูรณ์ในวันที่หนึ่งมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะเพราะฉะนั้นเดือนแรกเดือนแรกที่ท่านจะเริ่มได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุท่านจะเริ่มได้รับตั้งแต่เดือนที่ท่านอายุครบหกสิบปีบริบูรณ์เป็นต้นไปนะจ๊ะกรณีที่เกิดในวันที่หนึ่งก็ให้เริ่มได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุตั้งแต่เดือนที่ท่านอายุครบหกสิบปีบริบูรณ์เป็นต้นไปเพราะฉะนั้นรอรับเลยนะจ๊ะสำหรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุในเดือนแรกค่ะในเดือนแรกที่ท่านสอบถามมานะคะหนึ่งมิถุนายนสองห้าศูนย์แปดค่ะท่านจะเริ่มได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุตั้งแต่เดือนมิถุนายนสองพันห้ ห้าร้อยหกสิบแปด เป็นต้นไป ซึ่งเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กรมบัญชีกลางจะได้โอนเงินให้กับผู้มีสิทธิ์ โอนเงินให้กับผู้สูงอายุเงินจะเข้าบัญชีในวันอังคารที่ สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ ก็คงจะชัดเจนสำหรับท่านที่สอบถามผอ.น้อยเข้ามา หนึ่ง มิถุนายน สองห้าศูนย์แปด ลงทะเบียนผู้สูงอายุไว้แล้วค่ะ ก็จะเริ่มได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุในเดือนที่ท่านอายุครบ หกสิบ ปีบริบูรณ์เป็นต้นไปก็คือจะเริ่มได้รับตั้งแต่เดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นต้นไปนะคะค่ะ ก็คงจะชัดเจนสำหรับท่านที่สอบถามมาค่ะหรือท่านใดที่จะสอบถามผอ.น้อยเพิ่มเติม ไม่ว่าจะเป็นการขึ้นทะเบียนลงทะเบียนผู้สูงอายุ ไม่ว่าจะเป็นการลงทะเบียนผู้สูงอายุลงไปแล้วจะเริ่มได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุตั้งแต่เดือนไหนปีพศไหนเป็นต้นไป ไม่ว่าจะเป็นการย้ายภูมิลำเนา ย้ายภูมิลำเนาอย่างไรสิทธิ์จะได้รับต่อเนื่องจากที่เดิมแล้วมาที่แห่งใหม่ใต้คอมเมนต์ส่งคำถามมาได้เลยทุกคำถามที่ส่งมาผอ.น้อยเองตอบทุกคำถามไม่มีคำถามในที่ค้างตอบอย่าลืมกดติดตามผอ.น้อย ชาแนล ท่านจะไม่พลาดข้อมูลข่าวสารสิทธิประโยชน์ต่างๆกันนะคะค่ะสำหรับในคลิปนี้ผอ.น้อยต้องกราบลาไปก่อนพบกันในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ